ค่ะก็สวัสดีท่านผู้รับใช้แล้วก็พี่น้องทุกท่านนะคะขอบคุณพระเจ้าสำหรับชีวิตใหม่เป็นชีวิตที่พระเจ้าทรงโปรดประทานให้กับเราอีกวันหนึ่งซึ่งเป็นชีวิตที่ไม่ผิดพลาดแล้วก็เป็นชีวิตที่ยอดเยี่ยมเพราะเราเกิดจากพระเจ้านะคะให้คุณโยเซฟอ่านพระวจนะที่ส่งเข้าไปนะคะ
เอเฟซัสบทที่ 2 ข้อที่ 10 เพราะว่าเราเป็นฝีพระหัตถ์ของพระองค์ที่ทรงสร้างขึ้นในพระเยซูคริสต์เพื่อให้ทำการดี ซึ่งเป็นสิ่งที่พระเจ้าทรงจัดเตรียมไว้ก่อนแล้ว เพื่อให้เราดำเนินตาม 1 เปโตรบทที่ 2 ข้อที่ 9 แต่พวกท่านเป็นพงศ์พันธุ์ที่ทรงเลือกสรร เป็นพวกปุโรหิตหลวง เป็นชนชาติบริสุทธิ์ เป็นประชากรอันเป็นกรรมสิทธิ์ของพระเจ้า เพื่อให้พวกท่านประกาศพระเกียรติคุณของพระองค์ ผู้ได้ทรงเรียกพวกท่านให้ออกจากความมืด เข้าไปสู่ความสว่างอันมหัศจรรย์ของพระองค์ ยากอบบทที่ 1 ข้อที่ 8 เมื่อตั้งพระทัยแล้ว พระองค์ทรงให้เราบังเกิดด้วยพระวจนะแห่งความจริง เพื่อให้เราเป็นผลิตผลแรกของสิ่งต่างๆ ที่พระองค์ทรงสร้าง สดุดีบทที่ 139 ข้อที่ 14 ข้าพระองค์ขอบพระคุณพระองค์ เพราะพระองค์ทรงสร้างข้าพระองค์อย่างอัศจรรย์ น่าครื่นคราม บรรดาพระราชกิจของพระองค์อัศจรรย์ ข้าพระองค์ทราบดี โคโลสีบทที่ 2 ข้อที่ 9 ถึงข้อที่ 10 เพราะว่าความเป็นพระเจ้าที่ครบบริบูรณ์ทั้งสิ้นดำรงอยู่ในพระกายของพระองค์ และพวกท่านได้รับความครบบริบูรณ์ในพระองค์ ผู้ทรงเป็นศีรษะเหนือภูตผีที่ครอบครอง และภูตผีที่มีอำนาจทั้งหมดครับ
ค่ะขอบคุณมากวันนี้ก็จะแบ่งปันในหัวข้อที่บอกว่าเราเป็นฝีพระหัตถ์ของพระเจ้านะคะหรือเราเป็นผลงานของพระองค์หรือเราเป็นตราประทับของพระเจ้านะคะพระเจ้าประทับตราเราไว้ถ้าเราเป็นของพระเจ้าก็แน่นอนทุกอย่างที่มาจากพระเจ้าก็ยอดเยี่ยมไม่ผิดพลาดเป็นสิ่งที่ถูกสร้างโดยพระเจ้าเป็นผู้ผลิตและโดยพระเจ้าเราทุกคนมีพระสิริแล้วก็มีความงดงามให้เรามีความเชื่อเพราะฉะนั้นในข้อพระคัมภีร์หลักวันนี้เอเฟซัสบทที่2ข้อที่10เพราะว่าเราเป็นฝีพระหัตถ์ของพระองค์ที่ทรงสร้างขึ้นในพระเยซูคริสต์เพื่อให้ทำการดีซึ่งเป็นสิ่งที่พระเจ้าทรงจะเตรียมไว้ก่อนแล้วเพื่อ ให้เราดำเนินตามถ้าเราเข้าใจพระประสงค์ของพระเจ้ารู้ว่าเราเข้าใจตัวตนของเราว่าเราเป็นฝีพระหัตถ์ของพระองค์ที่พระองค์ได้ทรงสร้างเราขึ้นในพระเยซูคริสต์เพื่อเราจะทำการดีให้เรารู้ว่าเราถูกสร้างโดยพระเจ้า เป็นฝีพระหัตถ์ของพระเจ้าและเราเองจะต้องมีสิ่งที่ดีเพราะว่าพระเจ้าต้องการสร้างเรามาเพื่อการดีเพื่อทำสิ่งที่ดียอดเยี่ยมเพราะฉะนั้นถ้าสิ่งที่ไม่ดีอย่าไปทำถ้าทำสิ่งที่ดีก็ตรงพระประสงค์ของพระเจ้ามันจะมีการจัดเตรียม มันจะมีพระพร มันจะมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นกับคนคนนั้นอย่ายอมรับสิ่งที่ตรงกันข้ามกับสิ่งที่พระวจนะพูดเกี่ยวกับตัวเรานะคะเพราะว่าอะไรคะเพราะว่าเราเป็นฝีพระหัตถ์ของพระเจ้าพระเจ้าสร้างเรามาดีพระเจ้าเป็นพระเจ้าที่ไม่เคยผิดพลาดถ้าจะผิดพลาดนี่ก็คงไม่ได้มาจากพระเจ้าคงจะเป็นเพราะมนุษย์ตั้งแต่สวนเอเดนก็พระเจ้าก็สร้างมาดีนักสวนเอเดนก็ดีนักอุดมสมบูรณ์แต่มนุษย์พระเจ้าสร้างดีขนาดไหนอ่ะ พระเจ้าให้เรามีการเลือกการตัดสินใจได้ด้วย ไม่ใช่เป็นมนุษย์หุ่นยนต์หรือเป็นตุ๊กตาไขลานพระองค์ให้อิสระเราในการเลือกพระองค์ให้อิสระเสรีภาพในการตัดสินใจ พระเจ้าไม่ได้เคยคิดว่าสร้างมนุษย์มากลัวมันแย่งชิงตำแหน่ง <laughs> กลัวมนุษย์แซงหน้าเดี๋ยวต้องควบคุมล็อกอะไรบางอย่างไว้ หรือให้เป็นแค่มนุษย์ไขลานควบคุมอยู่ตลอดเวลาถ้าพระเจ้าคิดไม่ดีกับเราพระเจ้าจะต้องสร้างเหมือนกับมนุษย์สร้างได้แค่มนุษย์ที่มีความจำกัดแต่นี่เราเห็นว่าพระเจ้าไม่ได้จำกัดเราเลยพระเจ้าให้เรามีพระฉายของพระเจ้ามีการเลือกการตัดสินใจ การดำรงชีวิตที่มีเสรีภาพนี่คือพระเจ้าผู้ทรงรักเราเมื่อพระเจ้าให้อิสระเสรีภาพในการเลือกก็ขอให้เราเลือกให้เป็นก็แล้วกันเลือกแบบไหนถึงจะเลือกเป็นก็คือเลือกที่จะไม่ปฏิบัติตามโลกหรือว่าปฏิบัติตามผีนั่นแหละหรือทำบาปอย่ายอมรับสิ่งที่ตรงกันข้ามกับสิ่งที่พระวจนะคำของพระเจ้าพูดเพราะฉะนั้นเราต้องรู้ว่าเราเป็นตราประทับแห่งความสมบูรณ์แบบของพระองค์อยู่เหนือเราเราเป็นฝีพระหัตถ์ของพระเจ้าเราเกิดจากพระเจ้าเราถูกสร้างหรือผลิตโดยพระเจ้าเพื่ออะไรเพื่อพระสิริเพื่อความงดงามถ้าเราเข้าใจเรียกว่าตรงปกมันก็จะมีสิ่งดีๆไหลเข้ามา มันจะมีความโปรดปรานมันเป็นไปไม่ได้ที่เราเป็นลูกของพระเจ้าเราจะไปทำสิ่งชั่วร้ายก็ถ้าเราไปทำแบบนั้นเราก็ไม่ใช่ลูกของพระเจ้าละเราเป็นลูกของใครหนอ ถ้าลูกของพระเจ้าก็คือพระเจ้าให้เราเกิดมาเพื่อประกอบการดีเราเป็นฝีพระหัตถ์ของพระเจ้าเราจะถูกตกแต่งเพื่อความยอดเยี่ยมเพื่อพระสิริของพระเจ้าเพื่อความงดงามถ้าเราเข้าใจแบบนี้แล้วเราจะรู้จักในการปฏิเสธความอ่อนแอความสงสัยความท้อใจความบาปก็ทุกสิ่งที่ไม่ได้สอดคล้องกับพระวจนะไม่ได้ไปในทิศทางเดียวกันกับพระคำของพระเจ้าก็นะเราก็ต้องปฏิเสธเอาไม่ไปรับสิ่งเหล่านั้นแม้แต่โรคภัยไข้เจ็บเรายังต้องปฏิเสธเอาด้วยการปฏิเสธของเราก็คือการที่เราดูแลแล้วก็ไปรักษาแล้วก็ให้พระเจ้ารักษา คือการปฏิเสธเพราะว่าเราไม่เอาไง <laughs> เราเป็นฝีพระหัตถ์ของพระเจ้าเราไม่ควรจะไปต้องการสิ่งเหล่านั้นเพราะฉะนั้นการที่เราเป็นคริสเตียนเราจึงไม่พูดลบกับตัวเองโอ้ยอยากตายโอ้ยอะไรก็ว่ากันไปที่มันลบๆเราเป็นฝีพระหัตถ์ของพระเจ้าเราปฏิเสธประสบการณ์ลบๆได้เลยไม่ต้องการมันเพราะว่าชีวิตของเราเราจะยอมรับแต่พระวจนะนะเหมือนเมื่อวานที่แบ่งปันไปแล้วเราจะยอมรับพระวจนะคำของพระเจ้าเป็นความจริงเพียงอย่างเดียวเพราะว่าถ้าเรายอมรับพระวจนะยังไงก็เป็นตราประทับแห่งความอุดมสมบูรณ์ของพระองค์อยู่เหนือชีวิตของเรา ถ้าเรายอมรับพระเจ้าก็คือยอมรับพระวจนะแล้วก็ยอมที่จะเป็นคนที่ประกอบการดีเป็นคนที่เลิกทำบาปเลิกยุ่งกับฝ่ายตรงกันข้ามก็คือมารหรือความเชื่อเก่าๆสิ่งสารพัดเก่าๆต้องล่วงไปนี่แน่กลายเป็นสิ่งใหม่ทั้งนั้น แม้ว่าเราจะอยู่ในโลกนี้เขาไม่ได้สอนให้เรารักพระเจ้านะคะเขาสอนให้เราปฏิเสธพระเจ้าด้วยซ้ำไปไม่ได้สอนให้เรารักพระเจ้าแล้วก็รับใช้พระเจ้า โลกนี้สอนให้เราเชื่อฟังพระเจ้า แต่สอนให้เราปฏิเสธพระเจ้าแล้วไปเชื่อฟังผีแล้วก็ไปทำบาปและทำตามเนื้อหนังทำตามกิเลสตัณหาด้วยซ้ำไป นี่คือโลกนี้ก็ไม่แปลกใจทำไมมันมีประสบการณ์ความอ่อนแอความสงสัยความท้อหรือประสบการณ์ในแง่ลบอื่นๆเราต้องปฏิเสธมันไม่ยอมรับสิ่งที่ลบๆอย่าไปยอมรับว่าชีวิตของเราผิดปกตินั่นไม่ใช่ชีวิตคริสเตียนเพราะเราเป็นฝีพระหัตถ์ของพระเจ้าชีวิตของเรามีพระสิริของพระเจ้าถ้าเราคิดให้เป็นให้เราตระหนักว่าถ้าเราเป็นลูกของพระเจ้าเราจะไปเหมือนใครล่ะ ถ้าเราไม่เหมือนพระเจ้าเราต้องได้รับมรดกจากพ่อเราสิพระเจ้านะไม่เคยอ่อนแอพระเจ้าไม่เคยป่วยพระเจ้าไม่เคยท้อพระเจ้ามีแต่ชัยชนะเสมอไม่มีคำว่าล้มเหลวหรือพ่ายแพ้เพราะว่าพระองค์ทรงเป็นพระผู้สร้าง เราก็เป็นลูกพระผู้สร้างเราเป็นฝีพระหัตถ์ของพระเจ้าอย่าไปคิดว่าเราเกิดจากผีเกิดจากบาปเกิดจากอุบัติเหตุจะเกิดตั้งใจหรือไม่ตั้งใจของคนเป็นพ่อเป็นแม่ก็ช่างแต่เมื่อเกิดมาแล้วจงรู้ว่าเราเป็นฝีพระหัตถ์ของพระเจ้าเราจะถูกตกแต่งเพื่อความยอดเยี่ยมทุกสิ่งเกิดมาจากพระเจ้าเพราะว่าพระเจ้าเป็นผู้สร้างมนุษย์คู่แรกและพระเจ้าวางเขาเรียกว่ากฎเกณฑ์ถ้ามนุษย์อยู่ด้วยกันมีความสัมพันธ์กันเป็นสามีภรรยาแต่งงานกันมันก็จะมีลูกหรือมีผลผลิตอันนั้นก็คือมันอยู่ใน เขาเรียกว่าอยู่ในเงื่อนไขของพระเจ้าเมื่อเราเกิดมาแล้วเราก็เกิดโดยการตั้งใจของพระเจ้าแม้มนุษย์อาจจะไม่ได้ตั้งใจแต่พระเจ้าตั้งใจให้เราเกิดมาเพื่ออะไรเพื่อพระสิริของพระเจ้า เพื่อความงดงามของพระเจ้าอย่าไปคิดอย่างอื่นเราเป็นลูกของพระเจ้าเราเป็นฝีพระหัตถ์ของพระเจ้าเรามีพระเจ้าผู้ทรงเป็นพระบิดาในสวรรค์ของเราฮาเลลูยาจงภาคภูมิใจที่เราเป็นฝีพระหัตถ์ของพระเจ้าเราเป็นตราประทับของพระเจ้าเราเป็นลูกของพระเจ้าเราเกิดจากพระเจ้ามนุษย์ทุกคนนั่นแหละเกิดจากพระเจ้าเราเป็นเมล็ดพันธุ์ของพระเจ้ากันทุกคนเลยถ้าเรามีความเชื่อที่ถูกต้องตามพระวจนะ เราจะไม่มีปมด้อยเลย เราจะไม่สงสารตัวเองเลยเราจะไม่มีคำว่าโอ้เราเป็นคนที่เกิดจากความผิดพลาดไม่จริงพระเจ้าเนี่ยเป็นพระเจ้าไม่เคยผิดพลาดหรอกมารซาตานต่างหากมันโกหกเราฮาเลลูยาพระเจ้าใช้ใครก็ได้ที่เป็นเครื่องมือของพระเจ้าที่จะสร้างเราสอนเราตกแต่งเราพระเจ้าเป็นพระเจ้าที่ทรงเป็นผู้จัดเตรียมเห็นไหมเมื่อเราถูกสร้างมาแล้วเรามนุษย์คู่แรกเป็นล้มลงในความบาปในสวนเอเดนพระเจ้าก็ยังจัดเตรียมองค์พระเยซูคริสต์มาเพื่อที่จะตายไถ่บาปเราเพื่อเราจะคืนดีกับพระเจ้า ยังไงพระเจ้าก็ช่วยมนุษย์ยังไงพระเจ้าก็ตามหาเรายังไงพระเจ้าก็ใส่ใจสนใจเราเพราะว่าเราเป็นฝีพระหัตถ์ของพระเจ้า เราก็ไม่ได้ตามล่าตามฆ่าตามลายเราด้วย ตามช่วยกู้ช่วยเหลืออันนี้คือพระราชกิจของพระผู้สร้างของเราผู้ทรงผลิตมวลมนุษย์ผลิตทุกสิ่งทุกอย่างเพราะฉะนั้นเราต้องยอมรับพระเจ้าอย่ายอมรับสิ่งที่ตรงกันข้ามพระเจ้าหรือสิ่งที่ไม่ได้มาจากพระเจ้า เราต้องยอมรับพระวจนะเพราะว่าพระวจนะคำของพระเจ้าเป็นมาจากพระเจ้าคำตรัสของพระเจ้า จะพูดเกี่ยวกับชีวิตของเรา ถ้าเราฟังพระคำของพระเจ้าชีวิตของเราจะได้ดีชีวิตของเราจะเป็นที่โปรดปรานชีวิตของเราก็จะประสบความสำเร็จจะเต็มไปด้วยพระสิริและความงดงามจะประกอบการดีถ้าเราไม่ฟังพระเจ้ายังไงเราก็ทำบาปยังไงเราก็ทำตามเนื้อหนังทำตามโลกแต่ถ้าเราฟังพระวจนะเราก็จะดำเนินชีวิตตามพระเจ้านั่นเองเราไม่ต้องแปลกใจว่าทำไมพระเจ้าเป็นผู้ตามหามนุษย์แสวงหามนุษย์ไม่ใช่มนุษย์นะเลือกพระเจ้าหรือแสวงหาพระเจ้าแทบจะไม่มีเลย ขนาดพระเจ้าสร้างมนุษย์มาทนโทษก็ยังปฏิเสธหน้าตาเฉยไปฟังงู นี่คือมนุษย์ที่พระองค์ทรงสร้างนะคะถึงกระนั้นพระเจ้าก็ยังตามหาอีกส่งพระบุตรองค์เดียวของพระองค์เข้ามาในโลกนี้เพื่อจะมาตายไถ่บาปมนุษย์ถ้าเป็นมารนะถ้าคุณไปกบฏกับมันเนี่ยมันฆ่าตายเพราะว่ามารเป็นผู้ทำลายลักฆ่าและทำลายแต่พระเยซูคริสต์มาให้ชีวิตแล้วก็เป็นชีวิตที่ครบบริบูรณ์แล้วทำไมเราไม่อยากตามพระเจ้าล่ะทำไมเราจะอยากไปตามมารล่ะทั้งๆที่มันก็เป็นผู้ฆ่าเป็นผู้ทำลาย มารซาตานต้องการที่จะทำลายฝีพระหัตถ์ของพระเจ้าต้องการที่จะทำลายมนุษย์เพราะว่ามันรู้ดีว่าพระเจ้าเนี่ยรักมนุษย์มากกว่าสิ่งใดทำไมมันรู้ล่ะก็เพราะมันเคยปฏิบัติพระเจ้ามาก่อนไงแต่มันเย่อหยิ่งไงวันนี้ขอให้เราเป็นมนุษย์ที่ถ่อมใจไม่เย่อหยิ่งเหมือนมารอย่าไปคิดว่าเราเก่งกว่าพระเจ้าอวดดีเราเนี่ยตายนะ เราตายได้ทุกวันนะแต่พระเจ้าไม่เคยตายนะคะ เราเป็นฝีพระหัตถ์ของพระเจ้าเพราะฉะนั้นอย่าอวดดีกับพระเจ้าขอให้เราถ่อมใจถ้าคำว่าพระเจ้าผู้ทรงสร้างฟ้าสวรรค์แผ่นดินโลกเนี่ย ถ้าพระองค์ตรัสอะไรฟังไว้ก่อนไม่เข้าใจก็ยอมจำนนไว้ก่อนอย่าไปเถียงอย่าไปต่อต้านพระคำอย่าไปต่อต้านพระเจ้าเพราะว่าพระเจ้าเนี่ยเป็นพระผู้สร้างเราฮาเลลูยาสรรเสริญพระเจ้า ใน1เปโตรบทที่2ข้อที่9และโห่ร้องด้วยความชื่นชมยินดีเพราะว่าพระคัมภีร์กล่าวว่า แต่พวกท่านเป็นพงศ์พันธุ์ที่ทรงเลือกสรรเป็นพวกปุโรหิตหลวงเป็นชนชาติบริสุทธิ์เป็นประชากรอันเป็นกรรมสิทธิ์ของพระเจ้าเพื่อให้พวกท่านประกาศพระเกียรติคุณผู้ได้ทรงเรียกพวกท่านให้ออกมาจากความมืด เข้าไปสู่ความสว่างอันมหัศจรรย์ของพระองค์ พระวจนะคำของพระเจ้ามีไว้เพื่อปฏิบัติตาม เมื่อเราอ่านเมื่อเราศึกษาเราต้องตอบสนองเราต้องรับเอาด้วยความเชื่อแล้วก็ประกาศ อ่านแล้วก็ตอบสนองแล้วก็เชื่อแล้วก็ประกาศออกไปฮาเลลูยาสรรเสริญพระเจ้านะคะตอนฉันเกิดมาเป็นเด็กผู้คนก็พยายามที่จะยัดเยียดข้อมูลลบๆให้กับฉันว่าฉันไม่สวยฉันขี้เหร่ฉันไม่ดีฉันทำไมเกิดมาไม่สวยแต่ขอบคุณพระเจ้านะคะพ่อแม่ฉันบอกว่าเธอนั่นแหละสวยที่สุด <laughs> ฉันก็เลยไม่ได้มีปมด้อยอะไร ยิ่งมาเชื่อพระเจ้าก็ยิ่งไม่มีเลยก็ตอนที่ยังไม่เชื่อพระเจ้าก็จะมีบ้างเพราะว่าฟังเสียงของโลกมากไงหมู่คนที่เขาไม่รู้จักกับพระเจ้าในสายตาของมนุษย์ก็จะมองภายนอกแต่พระเจ้าไม่ได้มองแม้แต่ภายนอกพระเจ้าก็ยังมองว่าพระองค์ไม่ผิดพลาดพระองค์ตกแต่งเราสวยงามไม่มีใครเหมือนเราและเราก็ไม่ต้องไปเหมือนใครเมื่อฉันมารู้จักกับพระเจ้ามันภาคภูมิใจ ที่ไม่มีใครเหมือนฉันและฉันก็ไม่เหมือนใคร ฉันเป็นมงกุฎงามของพระเจ้า ฉันเป็นมงกุฎแห่งความงดงามของสิ่งที่พระเจ้าทรงสร้าง ภูมิใจได้ไหมล่ะแต่เราภูมิใจนะมันเป็นความสมบูรณ์จะปรากฏขึ้นในชีวิตของท่านเป็นความสมบูรณ์แห่งการงานของพระเจ้า เป็นความสมบูรณ์แบบและข้อสรุปของความงดงามที่พระเจ้าให้กับชีวิตของเรามาเติมเต็ม เพราะฉะนั้นหลายคนเกิดมาเป็นลูกกำพร้า เป็นสิ่งนั้น เป็นสิ่งนี้ เป็นคนยากจน เป็นคนไม่มีมรดกเลย พ่อแม่ก็ยากจน ฟังดีๆ พระเจ้าไม่ผิดพลาด พระเจ้าสร้างเรามาดี ค้นหาตัวเองให้เจอก็แล้วกัน ทุกคนมีเอกลักษณ์ที่ดียอดเยี่ยม เพราะเราเป็นฝีพระหัตถ์ของพระเจ้า อย่าไปดูถูกตัวเอง บางทีฉันก็แปลกใจ หลายคนเกิดมาหน้าตาดีดี หุ่นก็ดี รูปร่างหน้าตาก็ดี หลายอย่างก็ดี แล้วทำไมไปดูถูกตัวเองจนเอาตัวเองไปทำบาป ไปเอาสิ่งที่เป็นสินค้าของมาร เอาเหล้า เอาบุหรี่ เอาสิ่งเสพติด เอาผีเข้ามา ทำให้เราเนี่ยทำลายความสวยงามที่พระเจ้าให้กับเรา ทำลายสุขภาพเรา ทำลายฝีพระหัตถ์ของพระเจ้านั่นเอง นี่คือมารซาตานมันหลอกล่อลวงมนุษย์ โอ้ ถ้าทำแบบโลกมันจะเก๋นะ มันจะเก๋ได้ยังไงเราไปติดเหล้าอ่ะ มันจะเท่ได้ยังไงล่ะ ไปติดยาเสพติดนะ ก็ถูกหลอก ถูกมารซาตานหลอก ทำลายพระลักษณะของพระเจ้า ทำลายพระฉายของพระเจ้า ทำลายพระสิริของพระเจ้าที่พระองค์ได้ทรงนะสร้างเรามาอย่างดี ทำลายความงดงาม ทำลายสติปัญญา คือมารซาตานมันเกลียดพระเจ้า มันก็เกลียดมนุษย์ไง สมองดีๆ มันก็เอายาบ้ามาให้ไง เราต้องอธิษฐานนะคะ มันก็เอาบุหรี่ไฟฟ้ามาไง ปอดเราดีๆ สูบบุหรี่ไฟฟ้า มันจะเหลือหรือ ปอดพระเจ้าก็สร้างมาดี สมองพระเจ้าก็ให้มาดีๆ พอมาอยู่ในโลกนี้ก็ถูกมารซาตานล่อลวงผ่านเพื่อนๆ ผ่านสังคม แม้แต่กฎหมายบ้านเมืองก็ยังยอมรับ ก็ขอพระเจ้าปกป้องนะคะ กฎหมายยอมรับสินค้าของมาร แล้วก็มาประกาศว่าห้ามสูบบุหรี่ แต่ว่าอนุญาตให้เขาผลิต มันเป็นเรื่องตลกไหม ทำลายมนุษย์ ทำลายพลเมือง ประชาชน ถ้าไม่มีผลิตจะไปหาที่ไหนล่ะ ถ้าไม่อนุญาตอยากได้ภาษี แต่ว่าคนป่วยรัฐบาลต้องจ่ายนะคะ แม้ว่าประชาชนจะจ่ายบ้าง แต่ก็รัฐบาลก็ต้องหาเงินมา หาซื้ออุปกรณ์มา หาซื้อหยกยามา หามาเพื่อการแพทย์ เพื่อจะมารักษาสิ่งที่เราอนุญาตนั่นแหละ บุหรี่ไฟฟ้าเอ่ย ไปอนุญาตทำไม ทำไมไม่สงสารเด็กวัยรุ่น จนพ่อแม่ทุกคนเขาเริ่มที่จะไม่อยากให้เด็กเนี่ยเข้าไปในโรงเรียน เพราะว่ามันไปเลยมันไปเจอพรรคพวกไง ไม่ใช่ว่าเขาไม่สนับสนุนอยากให้ลูกเรียน ฉันเจอบางคนนะ เขาไม่ให้ลูกเขาไปเรียนโรงเรียนเพราะอะไร เพราะว่าไม่ใช่ครูไม่ดี ไม่ใช่การศึกษาไม่ดี แต่ว่าไปแล้วมันมีแก๊ง แล้วครูก็ไม่ไหว ครูก็เอาไม่อยู่ ครูเขาก็ทำหน้าที่ของเขาเต็มที่แล้ว นี่คือความบาปที่มันกำลังดกดื่นในโรงเรียนในสถาบันต่างๆ ก็รัฐบาลไม่ควบคุมช่วยให้เขาผลิตเพื่ออยากได้ภาษี แล้วก็ทำลายเด็กๆเด็กๆบางคนเราก็รู้ว่านี่คือเป็นวัยที่ทนทุกข์อย่าลืมนะวัยรุ่นเป็นวัยที่ทนทุกข์อยากลองเสียทุกอย่างอยากรู้ไหมว่าวัยไหนที่เป็นวัยที่ไม่ทุกข์วัย60 70เพราะว่าเลิกคิดอะไรแล้วคิดแต่ว่าอยากจะกลับบ้านอยากไปอยู่กับพระเจ้า ไม่อยากจะได้อะไรนั่นไงทุกอย่างก็ไม่อยากจะดิ้นรนอยากสงบพูดตรงๆอนุญาตให้ผลิตสิ่งนั้นสิ่งนี้แล้วก็มาตามไล่ล่าไล่อาละวาดเหล้าบุหรี่สิ่งเสพติดหรือบางอย่างขนาดเราไม่อนุญาตมันยังโผล่ขึ้นมาเราก็อยู่ในมันเป็นเรื่องที่เป็นการทำลายฝีพระหัตถ์เป็นการทำลายประชาชนด้วยซ้ำไปเพราะฉะนั้นกฎหมายเราต้องอธิษฐานเผื่อกฎหมายบ้านเมืองที่เขาจะสนับสนุนให้สอดคล้องกับพระวจนะให้สอดคล้องกับแม่บทเพราะว่าพระคัมภีร์เป็นแม่บทของกฎหมายแต่ว่าทุกวันนี้แต่ละประเทศก็ไม่ได้ว่าจะตรากฎหมายขึ้นมาให้สอดคล้องกับพระคัมภีร์ผู้ชายผู้ชายแต่งงานกันผู้หญิงผู้หญิงแต่งงานกันมันไม่มีในพระคัมภีร์ถ้าอะไรที่ไม่ได้มาจากพระเจ้าเนี่ย ปฏิเสธได้เลยเพราะว่าถ้าเราไปยอมรับ หายนะอะไรก็แล้วแต่ที่ไม่ได้มาจากพระเจ้าเนี่ยไม่ต้องไปยอมรับมันไม่ใช่ความงดงามมันไม่ใช่พระปัญญาของพระเจ้าไม่ใช่ความสมบูรณ์แบบที่มาจากพระเจ้าเพราะฉะนั้นเราเป็นฝีพระหัตถ์ของพระเจ้าพระเจ้าสร้างเรามาคู่มือที่เราควรจะอ่านควรจะเอาไปทำตามก็คือพระคำนี่คือกฎหมายของพระเจ้ากฎเกณฑ์ของพระเจ้ารอบคอบฟื้นฟูจิตใจและจิตวิญญาณฮาเลลูยาสรรเสริญและขอบคุณพระเจ้าก็ไม่ได้บอกว่าแต่ละโรงเรียนก็จะแย่ไปหมดนะคะส่วนใหญ่มันเกิดขึ้นทุกวันนี้การเรียนก็มีอะไรที่เร่งด่วนอันนี้ก็ไม่ได้สนับสนุนให้ไป เรียนกศน.นะคะให้ไปเรียนที่ดีๆนั่นแหละแต่ว่าเราต้องรู้ว่าพระเจ้าเนี่ยต้องการให้เราดำเนินชีวิตที่แตกต่างถ้าใครเป็นลูกของพระเจ้าคริสเตียนเด็กๆก็ควรจะประกาศพระนามของพระเจ้าไม่ใช่ไปตามโลกแล้วก็ไปเมาเหมือนเขาไปเสพติดเหมือนเขา เราต้องช่วยในสังคมที่เน่าเฟะหรือสังคมที่แย่ๆเราต้องไปฉุดเขาสงสารเขาบอกเขาว่าพระเจ้าสร้างเรามาดีเราเป็นฝีพระหัตถ์ของพระเจ้าถ้าเราเข้าใจพระประสงค์ของพระเจ้าเราก็สามารถที่จะดำเนินชีวิตอย่างถูกต้องแล้วก็เราก็จะเป็นตราประทับของพระเจ้าเข้าใจการทรงสร้างของพระเจ้าก็คือพระเจ้าสร้างเรามาดีเพื่อพระสิริของพระองค์ ไม่ใช่เพื่อความยากจนไม่ใช่เพื่อความเจ็บป่วยไม่ใช่เพื่อโรคภัยหรือความล้มเหลวเราเป็นผลงานที่ยอดเยี่ยมของพระองค์โลกนี้มีสิ่งที่ไม่ดีเยอะแยะ เราต้องปฏิเสธเอาเราต้องขนาบขับไล่มันออกไป ไม่ว่าจะเป็นความยากจนความเจ็บป่วยโรคภัยความล้มเหลวเราจะต้องหมั่นดูแลตัวเองแล้วก็ พักผ่อนให้เต็มที่แล้วก็เราก็ขนาบขับไล่ผีมารซาตานออกไป เรามีสิทธิอำนาจเมื่อเราคืนดีกับพระเจ้าเราเป็นฝีพระหัตถ์ของพระเจ้าเราเป็นพระชายของพระเจ้าเราเป็นผลงานที่ยอดเยี่ยมของพระองค์เราไม่ใช่คนที่พระเจ้าทำให้ชีวิตของเราเป็นคนที่ผิดพลาดหรือว่าเป็นพระประสงค์ที่ผิดพลาดไม่ใช่เราเป็นผู้ที่พระเจ้าได้ทรงตั้งใจที่จะให้เราเป็นคนที่ดียอดเยี่ยมถูกตกแต่งเพื่อความยอดเยี่ยม ฮาเลลูยาสรรเสริญพระเจ้านะคะเราเป็นฝีพระหัตถ์ของพระเจ้านั่นหมายความว่าเราถูกสร้างมาดีที่สุดและมีความสามารถที่ยอดเยี่ยมเราเป็นของขวัญชิ้นโบแดงของพระเจ้า ให้เราตระหนักให้ความสำคัญถ้าเราให้ความสำคัญว่าเราเป็นของขวัญที่มาจากพระเจ้าเป็นของดีที่มาจากพระเจ้าแล้วก็เราก็จะคิดดีทำดีเราจะเป็นผู้ดี เพราะเรารู้ตัวตนของเราเราเกิดจากพระเจ้าเราก็จะมีชัยชนะเหนือสิ่งที่เลวร้ายเราจะมีชัยชนะเหนือความอ่อนแอเหนือความสงสัยเหนือความท้อใจและเหนือประสบการณ์ในแง่ลบของคนอื่นๆหรือแม้แต่ตัวเราที่ไปเผชิญกับสิ่งที่หลายๆเราก็ยังจะหนักแน่นมั่นคงเราก็ยังจะเชื่อว่าเราเป็นฝีพระหัตถ์ของพระเจ้าพระเจ้าจะอวยพรเราแน่พระเจ้าจะตกแต่งเราแน่พระเจ้าจะให้ความยอดเยี่ยมเกิดขึ้นกับเราแน่ๆเพราะเราเป็นผู้ที่พระเจ้าทรงรักเป็นผู้ที่พระเจ้าผลิตเป็นผู้ที่พระเจ้าสร้างเรา เราถูกสร้างโดยพระเจ้า เมื่อพระเจ้าสร้างก็ไม่มีวันที่ว่าจะเป็นสิ่งที่ไม่ดีมีแต่เรื่องดีๆแม้ว่ามนุษย์จะบอกว่าไม่ดีแต่พระเจ้าจะทำให้มันดีทุกอย่างที่อยู่ในพระหัตถ์ของพระเจ้าจะงดงามถ้าสิ่งเหล่านั้นยอมที่จะอยู่ก็อยู่ตรงนี้ด้วยพระคำของพระเจ้าในยากอบบทที่1ข้อ18เมื่อตั้งพระทัยแล้วพระองค์ทรงให้เราบังเกิดด้วยพระวจนะแห่งความจริงเพื่อให้เราเป็นผลผลิตแรกของสิ่งต่างๆที่พระองค์ทรงสร้างเราเป็นฝีพระหัตถ์ของพระเจ้าอันดับต้นๆอันดับแรกๆคือสิ่งดีที่สุดที่พระเจ้าทรงสร้าง เรานี่แหละยอดเยี่ยมที่สุดและเป็นฝีพระหัตถ์ของพระเจ้าเราสามารถที่จะภูมิใจในตัวตนของเราในเอกลักษณ์ของเราในการทรงสร้างของพระเจ้าถ้าเราภูมิใจนะโอ้เราก็หนึ่งในตองอูเราก็ไม่ธรรมดา เราเป็นผู้ชนะเพราะว่าเราเชื่อว่าเราเป็นฝีพระหัตถ์ของพระเจ้าพ่อของเรายิ่งใหญ่เป็นผู้สร้างโลกให้เราอยู่เพราะฉะนั้นก็ขอให้เราที่จะปรับความเข้าใจ ว่าเรามาจากพระเจ้าให้เรามีความเชื่อให้เราเชื่อว่าพระเจ้าสร้างเราเราเป็นลูกของพระเจ้าพระองค์สร้างเรามาดีพระองค์สร้างเราให้เป็นฝีพระหัตถ์ที่ยอดเยี่ยมของพระองค์ฤทธิเดชมีอำนาจมีสิทธิอำนาจเพราะว่าพระองค์รู้ว่าเราเป็นผลงานของพระองค์พระองค์ได้ประทับตราหรือตีตราแห่งความสมบูรณ์แบบอยู่เหนือเราแล้วรับรองว่าเราเป็นผลงานของพระองค์เพราะฉะนั้นใครที่เคยอยู่ในบริษัทที่เขาใหญ่ๆที่เขาผลิตบางสิ่งบางอย่างส่งสินค้าออกไปนอกแล้วก็มีราคามียี่ห้อเขาการันตีเรื่องยี่ห้อนะคะเขาต้องตรวจสอบสินค้าของเขาอย่างดีเพื่อไม่ให้เสียชื่อเสียงพระเจ้าเนี่ยนะคะสร้างเรามาพระองค์จะรับรองเราพระองค์ไม่ต้องการที่จะเสียชื่อเสียงฝีพระหัตถ์ของพระเจ้าต้องดีต้องสมบูรณ์แบบถ้าเรายอมอยู่ในน้ำพระทัยของพระเจ้าอยู่ในการยอมรับที่มาจากพระเจ้าถ้าเราปฏิเสธพระเจ้าหรือไม่ยอมรับพระเจ้าหรือไม่เชื่อว่าเราเป็นของพระเจ้าเราเป็นฝีพระหัตถ์ของพระเจ้าผู้แรกน่ากินก็จะเข้ามาก็คือผีมารซาตานเมื่อเราทราบความจริงก็ขอให้เราที่จะมีความภาคภูมิใจที่เราเกิดมาเป็นลูกของพระเจ้าเป็นฝีพระหัตถ์ของพระเจ้าอันดับต้นๆอันดับแรกที่พระเจ้าบอกว่ารักมากที่สุดก็คือมนุษย์นี่แหละเป็นผลงานชิ้นโบแดงของพระเจ้า เราเกิดจากพระเจ้าเราถูกสร้างโดยพระเจ้าเรามีพระสิริของพระเจ้า เราจะถูกตกแต่งเพื่อความงดงาม เราเป็นมงกุฎงามของพระเจ้านั่นเองฮาเลลูยาสรรเสริญพระเจ้าเรามีภูมิคุ้มกันต่อการโจมตีของมารซาตานเรามีการปกป้องต่อความยากจนเรามีการปกป้องต่อการปราศจากตำหนิหรือสิ่งที่ชั่วร้ายสิ่งที่ไม่ดีนี่คือภูมิต้านทานของลูกของพระเจ้าถ้าเราบอกว่าเราเป็นฝีพระหัตถ์ของพระเจ้าเรามีภูมิคุ้มกันต่อการโจมตีของซาตานมันจะมาในรูปแบบไหนเพราะฉะนั้นก็ขอให้เราภาคภูมิใจที่เราเป็นฝีพระหัตถ์ของพระเจ้าที่เราเกิดจากพระเจ้าเราถูกสร้างโดยพระเจ้าเราเป็นผลผลิตของพระเจ้าที่พระเจ้าบอกว่าเราเป็นพระสิริเราเป็นความงดงามของพระเจ้าเป็นมงกุฎงามของพระเจ้าพระเจ้าสร้างเรามาดีนักเพราะฉะนั้นขอให้เราที่จะประกอบการดีเพราะว่าพระเจ้าของเราเป็นพระเจ้าที่บริสุทธิ์และเป็นพระเจ้าที่ดียอดเยี่ยมจงอย่าให้โอกาสมารสิ่งใดที่ไม่ได้มาจากพระเจ้าในชีวิตของเราเราต้องปฏิเสธไม่ต้องไปให้โอกาสบาปไม่ต้องไปลองไม่ต้องไปให้โอกาสมารไม่ต้องไป ใช้ชีวิตอยากลองทำโน่นอยากลองทำนี่โดยเฉพาะเรื่องความบาปและคำสาปเราต้องปฏิเสธเพราะสิ่งนั้นมันอันตรายมันไม่ได้มาจากพระเจ้าเพราะเราคือฝีพระหัตถ์ที่ยอดเยี่ยมของพระองค์ให้เรามีชีวิตเชื่อฟังแล้วก็ประกอบการดีเราก็ดำเนินชีวิตด้วยความเชื่อตระหนักว่าเราเป็นใครในพระคริสต์เราเป็นใครในพระเจ้าและเราก็จะไปดีมาดีบนแผ่นดินโลกเราจะเป็นคนที่พระเจ้าทรงโปรดปรานและพระเจ้าจะตกแต่งเราอย่างสวยงามข้าแต่พระบิดาเจ้าลูกขอบคุณพระองค์สำหรับพระเจ้าผู้ทรงสร้างเราทั้งหลายเราเป็นฝีพระหัตถ์ของพระเจ้าในพระเยซูคริสต์เราถูกสร้างขึ้นเพื่อประกอบการดีชีวิตของเราถูกตกแต่งแล้วก็วางแผนไว้โดยพระเจ้าเพื่อสิ่งที่ดียอดเยี่ยมที่จะเกิดขึ้นในชีวิตของข้าพระองค์และพี่น้องของข้าพระองค์ที่ได้ยินได้ฟังพระวจนะคำของพระเจ้าวันนี้เราจะยอมรับแผนการของพระเจ้าเราจะเชื่อว่าพระเจ้าเป็นผู้สร้างเราพระเจ้าเป็นผู้ตกแต่งเราพระเจ้าสร้างเรามาดีพระเจ้าต้องการให้เราที่จะมีชีวิตที่เจริญรุ่งเรืองและมีชีวิตที่มีเหนือธรรมชาติของพระเจ้ามีชีวิตที่อัศจรรย์มีชีวิตที่มีตราประทับของพระเจ้าองค์พระผู้เป็นเจ้าทรงมีป้ายตราประทับของพระองค์อยู่เหนือฉันอยู่เหนือพี่น้องอยู่เหนือทุกคนเป็นเครื่องหมายแห่งความสมบูรณ์แบบของพระองค์เป็นการยืนยันว่าชีวิตของเราเป็นของพระเจ้าวิญญาณจิตใจร่างกายฉันเกิดมาเพื่อพระสิริของพระเจ้าเพื่อถวายเกียรติแด่พระเจ้าไม่ได้เกิดมาเพื่อความล้มเหลวไม่ได้เกิดมาเพื่อถูกทำลายไม่ได้เกิดมาเพื่อเป็นเหยื่อเป็นเครื่องมือของมารแต่เราเกิดมาเพื่อพระสิริของพระเจ้าเราขอบคุณพระเจ้าเรามอบซึ่งกันและกันไว้กับพระองค์ในพระราชนามพระเยซูคริสต์เอเมนพระเจ้าอวยพรค่ะ
สรรเสริญพระเจ้าขอพระเจ้าอวยพรอัครทูตผู้เผยพี่น้องทุกท่านอาเมน